วันนี้ลุงมาแสดงโชว์ให้หลานๆดู
โอ้ไหนครับไหนครับ
นี่เดี๋ยวมาดูโชว์ของลุงนะ ลุงกวักมือแค่นี้ จบแล้วโชว์ลุงอะ
อันนี้ผมเอ่อผมขอชื่อลุงได้ไหมครับ
จะเอาชื่อลุงไปทำอะไร
เพราะเอ่อผมอยากรู้ชื่อลุงมากเลยแบบ อยากจะเป็นแฟนคลับของลุงอ่ะ
อ๋ออยากรู้ชื่อลุงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออเอาชื่อจริงลุงเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ลุงชื่อดกลุงชื่อดกลุง
โอโอเคครับโอเคครับขอให้ลุงรอดปลอดภัยนะครับ
หลานน่ารักจริงๆเลย โอ้อันนี้เบอร์สิบเอ็ด
โอ้ ขอบคุณครับ
เบอร์สิบเอ็ดตัวเล็กจังแล้ว เราเอ่อครอบครัวหนูไปไหนเนี่ยทำไมหนูอยู่คนเดียว อ๋อให้ตามมาเหรอ แต่ไฟมันดับแล้วนะ ต้องมีอะไรนะ หลานหลานเบอร์สิบเอ็ดมีอะไรหรือเปล่า
แม่ จ้าชอบเล่นเครื่องเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่มีมาปาดกู เฮ้ย
อีเวสผมหน้าไอ้ควาย
โอ้ย เอา เอาเบอร์สิบเอ็ดด่าลุง
เวสอีบาท
เอา
ตี
ได้ยินไหม โอ้โหไม่พูดกับลุงโอ้โหหลาน
ผมหน้าไอ้ควาย
โอ้โหดูดูมันพูด
เอ้า ลุงลุงตายแล้วเหรอคะ
โอ้โหลุงตายไม่พอแล้วลุงโดนด่าก่อนตายด้วย
หน้าไอ้ควายควายควาย ผมโดนผมโดนอีเฟสยัดระเบิดแล้วอีเฟสก็โดนคุณเบอร์ห้าเป็นกล่องสวบไปแล้วตอนนั้น
โอ้ยสมน้ำหน้าโดนกล่องสวมไปซะ ไอ้พวกนี้มันต้องโดนกล่อง
มันโดนกล่องแดก ใช่ไหมใช่ไหมมัน มันยืนตั้งนานแล้วมันเอาระเบิดยัดมือผมตายเลยอ่ะ
จริง จริงหลานไอ้พวกนี้มันต้องโดนกล่องซะบ้าง ปล่อยไว้ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมตรงนี้
ควายควายควาย ใช่ไหมภัยสังคมมากแล้วทำไมเราตายกันอยู่สองคน